พรีวิวศึกยูมวย รวมใจคนรักมวยไทย บวกกลุ่มพลังใหม่ณสนามมวยราชดำเนิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับ มวยเริ่มชกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ คู่ที่ หก ครับ เป็นรองคู่เอกครับ เป็นการพบกันระหว่างแสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ พบกับเพชรมณีพอหลักบุญครับ สำหรับแสงมณีครับจะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ ส่วนด้านเพชรมณีครับจะชกในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ ทางด้านแสงมณีต่อให้ หนึ่ง ปอนด์นะครับ เดิมๆนั้นครับแสงมณีจะพบกับซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ แต่ว่าทางด้านซุปเปอร์บอลไม่พร้อมครับ ทางผู้จัดครับ เลยนำเพชรมณีครับมาเข้าเวรแทนครับ สำหรับแสงมณีครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ เป็นมวยประเภทมวยซ้ายทั้งแถบครับ เป็นมวยฝีมือจากจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันเจ้าตัวก็ซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัย มวยไทยยิมครับ แล้วก็ไฟต์นี้ครับถือว่าเป็นไฟต์แรกครับในการเปิดตัวในการใช้สีเสื้อของ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับของเสี่ยแขกครับสำหรับแสงมณีครับเป็นมวยที่โด่งดังมานานครับ เป็นมวยที่มีค่าตัวเดือนแสนครับตั้งแต่อายุแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับแสงมณีสำหรับแสงมณีเป็นมวยประเภทซ้ายทั้งแถบครับขวามีไม้ยืนครับเป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วก็มีลูกศอกครับที่สามารถที่จะพลิกเกมครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้นั้นครับชกยากครับถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เป็นมวยเข่าครับแสงมณีก็จะมีลูกศอกสั้นครับมาทำลายจังหวะในการเข้าวงในครับเป็นมวยที่เตะซ้ายค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็รวดเร็วครับอาจจะมีแค่แข้งซ้ายครับแต่ว่าก็ครบเครื่องครับหัวจิตหัวใจครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การยืนมวยฐานมวยครับแล้วก็การเก็บอาการมวยครับถือว่าค่อนข้างดีครับสำหรับแสงมณี สำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของด้านแสงมณีครับก็มีแพ้คะแนนด้านเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ชนะคะแนนทางด้านก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับที่ศึกพิทักษ์ธรรม และก็ฟอร์มล่าสุดครับเสมอกับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะครับที่ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายครับ ส่วนด้านคู่ชกของแสงมณีครับวันนี้เป็นทางด้านเพชรมณีพอหลักบุญครับเป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงครับสำหรับเพชรมณีครับเป็นมวยอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทมวยขวาเป็นมวยเข่าจากจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับเพชรมณีครับเป็นมวยเข่าบวกฝีมือครับเป็นมวยที่เข้าออกค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาครับวงในก็มีลูกไล่แขนแทงสู้ครับมีลูกปั้มรัดฟัดตีการเก็บอาการมวยถือว่าดีเลยครับดูจากไฟที่ชกกับกุหลาบดำครับมีลูกหมัดลูกศอกครับที่สร้างความกังวลให้คู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเพชรมณี ถ้าวันไหนครับชกถูกฟอร์มครับก็จะเป็นมวยที่ชกยากอาวุธจุกจิกอีกคนหนึ่งครับสำหรับเพชรมณีสำหรับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของนายเพชรมณีครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเอ็กต้าเลขามาน้อยครับที่ศึกเจ้ามวยไทยชนะคะแนนทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับที่ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายและก็ฟอร์มล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านแปดแสนเล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับที่ศึกเจ้ามวยไทย สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับพบกับเพชรมณีพอหลักบุญแสงมณีต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับแสงมณีชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดส่วนทางด้านเพชรมณีชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปด ทางด้านแสงมณีครับก็เป็นมวยฝีมือครับเป็นมวยซ้ายทั้งแถบครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับส่วนเพชรมณีครับเป็นมวยเข่าแต่ก็สามารถที่จะเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงได้เช่นกันครับยกต้นๆครับก็จะใช้ลูกเตะขวาต่อยขวาทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับเป็นมวยที่ เป็นมวยที่เข้าออกเร็วอีกคนหนึ่งครับสำหรับเพชรมณีถ้าวันไหนครับฟอร์มแจ่มๆก็จัดว่าเป็นนักมวยที่ชกยากอีกคนหนึ่งเช่นกันครับสำหรับเพชรมณี คาดการเกมการชกล่วงหน้าครับคู่นี้ครับคงต้องเป็นเพชรมณีครับที่ต้องเดินเข้าหาแสงมณีต้องมีอาวุธนำนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะขวาต่อยขวาหรือว่าลูกหมัดลูกศอกนะครับส่วนด้านแสงมณีนะครับวันนี้ก็จะมาใช้ลูกตั้งรับครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับแต่ว่าแสงมณีครับเป็นมวยที่ชกแล้วไม่น่าเบื่อนะครับเป็นมวยเป็นมวยฝีมือที่น้อยคนนะครับที่จะชกแล้วไม่น่าเบื่อครับมีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายที่ออกได้ตลอดนะครับตั้งแต่ยกหนึ่งยันยกที่ห้าแล้วก็จะมีลูกหมัดลูกศอกนะครับลูกศอกสั้นมาทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ สำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวมองว่าทางด้านเพชรมณีต้องเดินเข้าหาครับทางด้านแสงมณีครับจะชอบมวยที่เดินเข้าหาครับแต่ว่าเพชรมณีครับจะมีความเร็วในการออกอาวุธครับแล้วก็จากการอาวุธค่อนข้างดีครับแต่ว่าวันนี้ครับผมยังเชื่อใจไปที่แสงมณีนะครับจะแก้เกมบนเวทีครับจะใช้ลูกเตะซ้ายต่อยแล้วก็จะใช้ลูกศอกครับเป็นลูกที่พลิกสถานการณ์แล้วก็เป็นลูกที่จะทำให้แสงมณีชนะในวันนี้ครับจึงชื่นชอบไปที่แสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับวันนี้ครับจะใช้ลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็จะใช้ลูกศอกครับมาช่วยในการพลิกเกมแล้วก็ทำให้ตัวเองนะครับชกง่ายขึ้นครับชื่นชอบไปที่แสงมณี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ